วัสดุในการทำปุ๋ยหมักน้ำจ้ะ ค่ะวันนี้แม่บูพามาปอกสับปะรดนะคะเพิ่งตัดมาใหม่ๆเลยค่ะเราจะใช้เปลือกของมันนะคะทำเป็นปุ๋ยหมักค่ะปอกเสร็จแล้วเราจะคว้านเอาตาออกนะคะ ค่ะส่วนที่ดำๆนี่คือตาสับปะรดนะคะ ค่ะสำหรับเปลือกของสับปะรดนะคะแม่บูจะนำไปทำปุ๋ยหมักน้ำค่ะรวบรวมกับผักค่ะวันนี้แม่บูจะพามาปอกมะละกอนะคะมะละกอสุกใช้เปลือกทำปุ๋ยหมักน้ำค่ะ ผิวเหลืองอมส้มน่ารับประทานมากค่ะมะละกอ นี่คือกล้วยหอมเปลือกเขียวนะคะผลสุกแล้วค่ะนี่ค่ะ นิ่มอร่อยนะคะหวานค่ะเรามาดูวิธีทำกันนะคะเศษผักเศษผลไม้ที่เหลือใช้จากครัวเรือนของเราค่ะมีกากน้ำตาล2ส่วนนะคะหัวเชื้อ1ส่วนน้ำของเรานะคะ 15-20 ลิตรแล้วแต่ปริมาณที่เพื่อนๆทำค่ะ อันนี้นะคะเป็นแป้งข้าวหมากค่ะ1ฝานะคะเป็นจุลินทรีย์ตัวดีค่ะเติมลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะกากน้ำตาลนะคะ หัวเชื้อค่ะ กากน้ำตาล2ส่วนนะคะ หัวเชื้อ1ส่วน คนให้ละลายเลยค่ะ เติมเศษผักเศษอาหารของเราลงไปเลยค่ะ มีเท่าไหร่ก็เติมได้เยอะเลยนะคะเติมให้น้ำท่วมค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ หมักทิ้งไว้ในร่มค่ะ ประมาณ1เดือนก็นำมาใช้นะคะ ใช้ภาชนะที่มีฝาปิดนะคะ หมั่นมาคนทุกๆวันค่ะ ประมาณ1เดือนก็ใช้งานได้นะคะค่ะอัตราส่วนการใช้นะคะน้ำ10 ลิตร ต่อน้ำหมักของเรา10 ซีซีค่ะ นี่ค่ะส่วนที่หมักเรียบร้อยแล้วนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ นำมารดราดผักกินใบหรือไม้ดอกไม้ประดับของเราค่ะจะมีสีสันที่สวยงามนะคะ ผักก็จะงามค่ะขอบคุณมากค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเข้ามาดูคลิปของแม่บูนะคะถ้าเพื่อนๆสนใจช่วยกดติดตามให้แม่บูด้วยค่ะจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปขอบคุณมากค่ะขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะอย่าเจ็บอย่าไข้ขอให้ร่ำรวยทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ